สำหรับภาระงานชิ้นที่2นะคะ นอกเหนือจากเมื่อกี้ที่คุณครูนักเรียนทำลงในสมุด4ข้อตรงนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่มารับใบงานแล้ว นักเรียนก็จะได้ใบงานนี้ไปนะคะทำในใบงานได้เลยนะคะคนที่ยังไม่มารับประเดี๋ยวลูกก็ทำลงในสมุดนะคะคนที่ยังไม่มารับใบงานนะ เพราะคุณครูแจ้งแล้วนะคะให้เรามารับใบงานนะ เอาดูนะคะให้เราเติมค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เอาข้อที่1คุณครูกำหนดให้มาเป็น34นี่คือจำนวนเต็มนะคะ เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มที่คุณครูให้มาคือ34คุณครูถามว่า34อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10ใด ฟังให้ดีนะนี่คือจำนวนเต็ม แล้วตรงนี้ให้ใส่คือจำนวนเต็ม10จำนวนเต็ม10คือ10 20 30 40นะคะเอามาดูตามวิธีการที่คุณครูสอนเมื่อกี้4นี้เราเปลี่ยนเป็น0เลยเราต้องหาจุดเริ่มต้นมันให้ได้ก่อน3เหมือนเดิม หาจุดเริ่มต้นจำนวนเต็ม10ให้ได้ก่อน ว่ามันอยู่ระหว่างจำนวนใดกับจำนวนใดนึกถึงเส้นจำนวนเอาไว้นะลูก30แล้วนับไปอีก10 30บวกอีก10ก็จะเป็น นับเพิ่มทีละ10ก็คือ40นั่นเองก็แสดงว่า34นี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10ก็คือ30กับ40นึกถึงเส้นจำนวนที่เราเขียนเส้นจำนวนหัวของมันก็คือ30ด้านท้ายคือ40เนาะแล้วเราก็มาหากันว่าค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ34คืออะไรเหมือนเดิมเลยค่ะวิธีคิดขีดเส้นใต้หลัก10แล้วลูกดูหลักหน่วยหลักหน่วยเป็น4แสดงว่าต้องปัดทิ้งคือใส่เป็น0 3นี้ก็เหมือนเดิมแสดงว่าค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ34คือ30ถ้าเราคิดจากเส้นจำนวนก็คือ34จะอยู่ใกล้30มากกว่าอยู่ใกล้40นั่นเองนะคะ ได้ไหมลูกข้อที่1ดูอีกตัวอย่างหนึ่งข้อที่2ครูกำหนดจำนวนเต็มคือ48ครูถามว่า48อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10ใด ก็คือ เราเปลี่ยน8ตรงนี้เป็น0ก่อนเลยเพื่อหาว่ามันอยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10ใดก่อน แล้ว4เหมือนเดิมได้แล้วจำนวนเต็ม10ก็จะอยู่ระหว่าง40 40เพิ่มอีก10เป็น50นั่นเอง48ก็จะอยู่ระหว่างนี้แหละ40ถึง50เห็นไหม41แล้วก็40 40แล้วก็41 42 43 44 45 46 47 48 49แล้วก็50เห็นไหม48อยู่ระหว่างจำนวน2จำนวนนี้ ทีนี้เรามาดูกันค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ของ48เหมือนเดิมขีดเส้นใต้หลัก10แล้วย้อนกลับมาดูหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นเลข8ตามเงื่อนไขคือจะต้อง ทดอีก1 10ให้กับหลัก10 8นี้เราก็ใส่เป็น0 4บวกที่ทดอยู่1 10เป็น 50นะคะก็แสดงว่า40ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ของ48คือ50ข้อที่เหลือนักเรียนทำเองนะลูกนะ ทั้งหมด10ข้อนะคะใบงานที่1ที่คุณครูแจกไป ทำได้เลยนะคะใครสงสัยอะไรสอบถามคุณครูมาได้ตลอดเลยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่อีกทีนึงในสัปดาห์หน้านะคะลูกสวัสดีค่ะ